สุดกว่านี้มีอีกไหมครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง2ตัวนะครับแล้วก็จางไป1ตัวครับหักลบไปแล้วครับยังได้บวกกันอยู่เหมือนเดิมครับแต่ในครอบครัวนะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 20K ที่วางไว้2ตัวนะครับแล้วก็ชุดตรงกลางอีก1ชุดครับต้องบอกเลยว่ามาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับแล้วก็เน้นๆแบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับหรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าครับลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่งานเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างด้านกาญารี่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านโคโมครับทีมน้องใหม่ครับคู่นี้ครับให้มองทางเจ้าบ้านกาญารี่ได้เลยครับต้องบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบผลงานล่าสุดแล้วเนี่ยผมยังมองว่ากาญารี่ครับวันนี้ดูเหนือกว่าทางด้านโคโมแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้แน่นอนครับว่ากาญารี่ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแล้วก็คู่นี้ครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับและเจอมาเกมล่าสุดครับในปี 2023 ครับก็เป็นฝ่ายด้านกาญารี่ครับเปิดบ้านชนะไปได้2-1เลยแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในไหมครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับผมมองว่ากายารี่ครับวันนี้ดูเหนือกว่าด้านโคโมแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้ครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับผมเชื่อว่ากายารี่ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่กายารี่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างด้านบียาร์เรอัลครับวันนี้เปิดบ้านด้านเซลตาวีโก้ครับคู่นี้ครับให้มาทำเยือนเซลตาวีโก้ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่า2ทีมนี้ครับผลงานเนี่ยสูสีกันมากครับก็5เกมหลังสุดครับยังไม่มีใครแพ้เลยครับถือว่า2ทีมนี้ครับอยู่ในช่วงที่ดีทั้งคู่เลยแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับว่าบียาร์เรอัลครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแต่ว่ากำแพงวันนี้ครับเปิดมาค่อนข้างแรงเกินไปครับขึ้นช่วงตัวเนี่ยเพราะว่าคู่นี้บอลเจอกันทีไรเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับขอแค่ผลเสมอเนี่ยก็ยิ้มแล้วครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเซลตาวีโก้ครับน่าจะบุกมาไม่แพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เซลตาวีโก้ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านวีบอกครับวันนี้เปิดบ้านด้านลิงบีครับคู่นี้ให้มองทางเจ้าบ้านวีบอกได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องผลงาน5เกมหลังสุดครับผมมองว่าวีบอกครับวันนี้ยังดูดีกว่าทางด้านลิงบีครับเพราะว่าลิงบีครับ5เกมหลังสุดหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไป4เสมอไป1ครับยิ่งเกมเยือนครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะออกทะเลไปแล้วครับแล้วนี่ครับเจ้าบ้านวีบอกครับผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดแพงหน้าวีบอกครับเป็นต่อแค่ปอปาตากลมครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าวีบอกครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่วีบอกได้เลยสรุป3ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับชอบไปทางด้านกายาลี่เซลตาวีโก้แล้วก็วีบอกครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลท์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าครับลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ